สวัสดีค่ะ ช่องป้าบัวบ้านสวนชวนปลูกสวัสดีค่ะ ดูมาดูอันนี้ ใบชะพูค่ะเนี่ยค่ะมันมันแก่เนาะมันแก่แล้วใบใบเล็ก นี่หน่อเขาขึ้น นี่หน่อขึ้น เยอะเลยเดี๋ยวเรามาตัดอันแก่ๆทิ้งค่ะ เรามาตัดอันแก่ๆทิ้ง เราก็จะได้มี อันอ่อนๆไว้ ทำกับข้าวเนาะนี่นี่นี่เอาไว้กินค่ะ นี่ค่ะ มันแก่นี่อันอ่อนๆขึ้นเต็มเลย ตัดตัดแล้วป้าบัวจะเอาลองชำดู ขึ้นไหมขึ้นดีไหม นี่ค่ะ อืมเดี๋ยวเดี๋ยว อ่อนอ่อนอ่อนนอนอ่อนขึ้นเต็มเลย ใบจะได้ใหญ่ๆ อันนี้ชำแล้วก็หาที่ปลูกใหม่ ชำไว้ให้เขาแตกรากก่อนค่อยปลูก ปลูกเยอะๆจะได้มีกินเยอะๆค่ะใบชะพู นี่ค่ะหน่อใหม่หน่ออ่อนของเขา อ่อนๆเลยค่ะนี่ค่ะ หน่ออ่อนๆใหม่ๆนี่ใบก็จะใหญ่ค่ะใบจะใหญ่ อันนี้ อันแก่อันเก่าป้าบัวจะไปชำไว้ค่ะชำใส่ถังไว้ให้เขา ลากออกแล้วก็จะได้ปลูกต่อค่ะเนี่ยค่ะ นี่ค่ะ แล้วก็จะมาชำใส่ถังชำใส่ถังนี่ไว้ ก่อนที่เราจะชำแล้วก็เอาใบออกก่อนค่ะเดี๋ยวมันจะเน่าในในน้ำ ใบออกก่อน ให้เขาแตกราก เอาใบที่แก่ๆใบที่แดงๆออก ชำไว้ค่ะ ป้าจะชำใส่ถังนี้ไว้ นะคะ วันนี้ป้าบัวทำคลิปกุ๊กกักกุ๊กกัก นี่ นี่ค่ะ ทำใส่ถังนี้ไว้ค่ะ นี่ ลองดูว่าเขาออกรากดีไหม ถ้าเขาแตกรากดีเราก็จะได้เอาปลูก เราก็จะได้เอาปลูกค่ะ นี่ ปลูกไว้เยอะๆแต่ต้องปลูกใส่กระถางค่ะถ้าปลูกลงดินนี่ ขยายเต็ม แกงใส่เนื้อแกงใส่ปลาดุก นะคะ ชำไว้ในร่มค่ะ ลองดูลองดูว่าเขาจะแตกรากดีไหม เหมือนผักพวกผักสะระแหน่ผักเพลชำในน้ำออกดีจัง ว่าจะเข้าบ้านแล้ว มาเห็นผักอันนี้ หน่ออ่อนๆเขาออกเยอะ ก็เลยตัดหน่อแก่ต้นแก่ต้นเก่าออก นักทดลองเนาะ ทดลองไปเรื่อยๆ นักทดลอง แกงอ่อมใส่กบใส่ไก่ กินกับ หมกหน่อไม้ ซุปหน่อไม้ แกงหน่อไม้ เข้ากัน อร่อย เอาใบเก๋ๆใบที่ไม่ดีออก นี่ค่ะ หาถังมาปลูก ปลูกทิ้งไว้ ของทุกอย่างปลูกทิ้งไว้ ลืมๆไป เราอยากกินก็ได้กินเนาะ นี่ค่ะ ชำไว้แบบนี้ ดูซิว่าใบเขาจะร่วงไหม รากจะออกดีไหมค่ะ นี่ค่ะ หรือจะเอาชำในนี้เลย <laughs> ลงถังนี้เลย ชำไว้ก่อนค่ะ รากออกดี แล้วเราค่อยหาที่ปลูกค่ะ ป้าก็ขอจบคลิปเพียงแค่นี้นะคะ ขอบคุณทุกไลค์ทุกแชร์ทุกการติดตามนะคะ คลิปนี้ป้าก็ขอลาทุกคนไปเพียงแค่นี้ก่อน คลิปหน้าเจอกันใหม่ สวัสดีค่ะ บ๊ายบายค่ะ